สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๋วอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น Rocco ค่ะคุณลูกค้าจาก Rocco อีกแล้ว ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดและฮอตฮิตที่สุดณตอนนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของตัวรุ่นที่ติ๋วจะอธิบายในวันนี้พิเศษยังไงนะคะ ก็คือว่าคุณลูกค้าของติ๋วค่ะ พิเศษมากๆนะคะ ซึ่งชมติ๋วในช่องทาง YouTube นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วนะคะ อยู่ประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ชมติ๋วในช่องทาง YouTube แล้วได้สั่งจองรถกับติ๋วมานั่นเองค่ะ ซึ่งแบบติ๋วแบบ ดีใจมากๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนๆหรือต่างประเทศนะคะ ประเทศไหนก็สามารถสั่งจองรถกับติ๋วได้นะคะ แล้วก็ทัก LINE ID คุยกับติ๋วได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วพิเศษยังไงนะคะ สั่งจองรถของติ๋วไม่พอแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.09 นั่นเอง คุณลูกค้าของติ๋วดาวอยู่ที่ 50% นะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 4 ปีดอกเบี้ย 0.09 นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋าพิเศษมากๆ แล้วที่สำคัญคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ สั่งจองทางออนไลน์นะคะ คือเราคุยกันผ่านทางไลน์ทั้งนั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋ามั่นใจและเชื่อใจติ๋วได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าที่ชมคลิปอยู่นะตอนนี้นะคะ ว่า เซลล์ติ๋วคนนี้หรือคุณติ๋วคนนี้นะคะ ก็คือดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะนะคะ คุณลูกค้าที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอเมริกา นอร์เวย์ เกาหลี หรือประเทศอะไรทั่วโลกนะคะ ที่มีแผนจะกลับมาในไทย หรือว่าจะซื้อให้กับครอบครัวนะคะ สามารถทัก LINE ID คือถามแคมเปญกับติ๋วได้เลย แล้วก็สั่งจองได้เลยนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นั้นนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะมีเจ้าหน้าที่ส่งจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าของติ๋วได้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ในแคมเปญนี้นะคะ ไปกันค่ะ
นะคะในส่วนของตัวรุ่น Rocco ที่คุณลูกค้าของติ๋วได้เนี่ยก็คือดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.09 แล้วผ่อนอยู่ที่ 3 ปี 4 ปีนะคะ นี่เลยค่ะก็คือว่าของคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมนะคะว่าคุณลูกค้าของติ๋วเนี่ยแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของฟิล์มค่ะ คุณลูกค้าสั่งติดตั้งอยู่ที่บานหน้าอยู่ที่ 60 ค่ะ ส่วนรอบคันนั้นจะเป็น 80 นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมองไม่เห็นนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ จะมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว เบ้ารองมือเปิดแคปล่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Rocco เนี่ยค่ะนี่มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาแล้วก็ไฟส่องสว่างตรงข้างรถมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ full option มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือกันสาดข้างก็คือติ๋วแถมให้นะคะ เป็นของ Toyota แท้ทั้งหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวชุดฝาครอบกระบะท้ายค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าของติ๋วซื้อเพิ่มค่ะ เนื่องจากว่านะคะ ติ๋วให้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษแล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ อาจจะต้องขอซื้ออุปกรณ์เพิ่มบางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้อยู่ในงบของแคมเปญให้นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ติ๋วก็จะติดให้แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของภายในเมื่อกี้ก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะ นี่เลยในส่วนของภายในนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถนี่เลยค่ะ กล้องบันทึกหลังรถ นี่เลยค่ะนะคะ กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ฟึบ แล้วก็คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ สั่งติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ตัวชุดพับกระจกไฟฟ้าค่ะ ตัวควบคุมชุดพับกระจกไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ เวลากดล็อกนะคะ ก็จะพับกระจกโดยอัตโนมัติ แล้วเวลาปลดล็อกนะคะ แล้วเวลาปลดล็อกก็จะ เปิดกระจกโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือไม่มีมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่า ติดตั้งเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้คุณลูกค้าของติ๋วติดตั้งเพิ่มนะ แบบนี้เลยนะคะ ล็อกกันค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามติ๋วใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอขึ้นรถสไลด์ส่งค่ะ แล้วก็จะไปส่งให้ลูกค้า ที่หน้าบ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าแต่งตัวสวยๆ หล่อๆ รอรับรถได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงบ้างคะติ๋วพานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Rocco รุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะณตอนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็พานำชมในส่วนของดอกเบี้ย 0.09 เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าคุณลูกค้าของติ๋วได้ของแถมอะไรบ้าง แล้วก็ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ติ๋วต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังนะตรงนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าที่อยู่ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ สามารถสั่งจองรถกับติ๋วได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ในต่างประเทศก็สามารถสั่งจองรถกับติ๋วได้นะคะ หรือว่าสอบถามในส่วนของตัว Finance กับติ๋วได้เลยนะคะ ตัวตอนนี้นะคะซื้อรถเนี่ยค่ะซื้อง่ายมากเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอแค่คุณลูกค้าทักมาสอบถาม หรือว่าต้องการที่จะซื้อรถจริง ๆนะคะ สามารถทักมาหาติ๋วได้เลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วโดยการกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วทุกๆ คลิปนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ากด subscribe ต่างๆนะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับติ๋วนะคะ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถสไลด์แล้วจ้า